สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายฉิมสิพาพี่น้องมากินตำแครอทกับสปาเกตตีพะนะ เส้นสปาเกตตีเด้อพี่น้อง มื้อนี้หิวหลาย เครื่องเคียงเฮามีหยังนี่ มีปูโตบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ปูอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นปูของปลอมเด้อนี่ ปูอีหลีนี่ เห็นบ่ มีไข่พร้อม มื้อนี้หิวข้าวแฮง เดี๋ยว ขอ <laughs> เซตเวทีก่อน โอ้ย ตั้งเวทีก็บ่มีอิหยังเตรียมพร้อมจักอย่าง ขอกระดาษเช็ดศพจักบาทกันเด้อ ก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิไปกินน่ะ เฮาก็ขอจักจอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักเฮานี่เป็นหญ้าตั๊กแตนเด้อค่ะ ยายฉิมไปเก็บมา แล้วก็ไอ้ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายหลังบ้านนี่ เก็บมา มา มาให้พี่น้องกินนำกัน บ่โดนบ่ยาว อันนี้ตำแครอทจ้า กะบ่รู้ว่าสิเผ็ดบ่มื้อนี้ ใส่พริกไปประมาณ 5-6 เม็ด <laughs> ซิมก่อนเด้อ กะบ่เผ็ดปานใดดอกหวา ณ ตอนนี้เด้อ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ลืมบอกว่าตำแครอทข่อยใส่อันข้าวโพดพร้อมเด้อค่ะ ตำแครอทข้าวโพด อยากกิน ก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ ต้นหอมนี่เฮาปลูกเองหลังบ้านเด้อพี่น้อง พร้อมใส่อันคำใหญ่ๆโลด ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง กินส้อมกินช้อนมันบ่ได้อารมณ์ ขออนุญาตกินมือเลยนี่ เส้นสปาเกตตีเฮา ได้แล้ว ก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ แทนขนมเส้น หญ้าตั๊กแตนนี่ ถามว่ามันแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง มันก็กรอบๆ คือยอดกฐิน ส้อมข่อยหายไปไสนี่ อุปกรณ์เสีย โอ้ยเส้นสปาเกตตียาวคักพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอกินแบบนี้เลย อันนี้เป็นผักป่าเด้อจ้ะ เป็นผักป่า ถ้าฝรั่งอยู่นี่เขาก็สิว่าเป็นหญ้าล่ะเด้อ แต่ว่าสำหรับเฮาน่ะ มันเป็นผัก แซ่บแท้มื้อนี้ มื้อนี้บ่เผ็ดปานใด ยายฉิมก็กินได้อยู่ คันเผ็ดนั่นเทิงกินเทิงไห้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไห้ดอก มื้อนี้บ่เผ็ดปานใด ขออนุญาตกินปูเด้อพี่น้องบัดนี้ เบิ่งไข่ปู เหลืองๆนั่นไข่ปูเด้น่ะ แซ่บเด้บัดนี้ แซ่บๆพี่น้อง เผ็ดอยู่ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเด้อ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินแบบบ่ห่วงความสวยเลยค่ะ เพราะว่าคนยายฉิมเนี่ยสวยอยู่แล้ว มาแล้วไข่ปู เส้นสปาเกตตี สปาเกตตีกับตำแครอทก็เข้ากันดีดีพี่น้องเอ้ย ขอบอก ป้าโธ่ แซ่บหลาย ผักก็แซ่บบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักสดๆ ปลอดสารจากหลังบ้านเฮาเองเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ส้อมมันบ่ได้รสชาติบ้านเฮาเนาะ แซ่บสมใจอยากเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี ก็เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง บ่ว่ามันบ่เผ็ดเด้ เบิ่งทรงคือสิบ่เผ็ด แต่ว่าก็เผ็ด เดี๋ยว ขอก้ามปูก่อนเด้อ โอ้ย ก้ามปูแข็ง ข้อยสิกินได้บ่นี่ เบิ่งพุ้นน่ะ ก้ามปูมันแข็งคัก เฮ็ดจั่งใดข้อยสิกินได้เนาะบัดนี้ แข้วกัดเอาบ่ โพดฮ้ายละ เออ กัดเอาอีหลีล่ะพี่น้อง โอ้ แข็งเด้อบัดนี้ เดี๋ยว ปูเมืองนอกคือกล้ามแข็งแท้ คือยายฉิมต้มสุกไปหน่อย ปูเนื้อมันแข็งอะ เราต้องต้มหวานๆ เนาะ เด้อ ก้ามนี่ ก้ามนี่แข็งคักพี่น้อง เราย่างก็แข้วหักอยู่เด้อ โอ้ย กัดได้อยู่เด้อ กัดได้อยู่พี่น้อง